ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอทางการลิเวอร์พูลคว้าเฟเดริโก้ เคียซ่าเปิดสัญญาและค่าตัวสโมสรลิเวอร์พูลประกาศยืนยันคว้าตัวเฟเดริโก้ เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีมาจากยูเวนตุสอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์เป็นเวลา สี่ ปีหรือจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด ส่วนค่าตัวบวก add-on อยู่ที่ สิบห้า ล้านยูโรและจะได้สวมเสื้อหมายเลข สิบสี่เคียซ่าเผยหลังเปิดตัวว่าผมมีความสุขมากๆที่ได้มาเป็นนักเตะลิเวอร์พูลตอนที่ริชาร์ด ฮิวจ์โทรศัพท์มาหาและเขาถามผมว่าต้องการมาร่วมทีมลิเวอร์พูลหรือเปล่าผมก็ตอบตกลงทันทีเนื่องจากผมรู้ประวัติศาสตร์สโมสรนี้ผมแทบรอไม่ไหวแล้วเคียซ่าย้ายจากฟิออเรนติน่ามาอยู่กับยูเวนตุสเมื่อปี สองพันยี่สิบ โดยช่วงแรกเป็นแบบยืมตัวก่อนซื้อขาดในปี สองพันยี่สิบสอง โดยลงเล่นในเซเรียอาให้เจ้ามาลายไปทั้งหมด เก้าสิบแปด นัดทำได้ ยี่สิบเอ็ด ประตูเคียซ่าเป็นนักเตะรายที่สองที่ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญาในช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์นี้ต่อจากจอร์จี้มามาดัชวิลลี่ผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจียที่ซื้อมาจากบาเลนเซียค่าตัว สามสิบ ล้านยูโรบวกโบนัส ห้า ล้านยูโรแต่จะปล่อยให้เจ้าค้างคาวยืมใช้งานฤดูกาลนี้ก่อนย้ายสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า เฟเดริโก้ เคียซ่าโพสต์ลาแฟนยูเวนตุสหลังย้ายสู่ถิ่นแอนฟิลด์อย่างเป็นทางการเมื่อ ยี่สิบเก้า สิงหาคมพ่อค้าแข้งวัย ยี่สิบหก ปีก็โพสต์ลง ไอ จี บอกลาสาวกยูเวนตุสถึงเวลาที่ผมต้องยุติเส้นทางกับพวกคุณแล้วแฟนบอลสีขาวดำอดีตดาวเตะทีมฟิออเรนติน่าระบุผมอยากขอบคุณสำหรับการสนับสนุนที่มีให้ผมตลอดมาและความรักของพวกคุณจะอยู่ในหัวใจของผมตลอดไปผมโตขึ้นมากับพวกคุณและยูเวนตุสทั้งในฐานะผู้ชายและนักเตะพวกคุณสนับสนุนผมมาตลอดทั้งในช่วงเวลาที่ดีและลำบากผมซาบซึ้งเสมอ ตลอด สี่ ปีที่ผ่านมาผมมีโอกาสร่วมงานกับนักเตะสตาฟและโค้ชในระดับสูงพวกคุณเป็นเหมือนครอบครัวผมแม้จะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากพวกคุณก็จะช่วยให้ผมลุกขึ้นยืนและผมจะระลึกถึงช่วงเวลาที่เราแชร์ร่วมกันตลอดไปตอนนี้มันเป็นเวลาที่ต้องกล่าวลาและผมอยากชี้แจงว่าผมไม่เคยได้รับข้อเสนอต่อสัญญาจากยูเวนตุสผมได้รับแจ้งว่าผมไม่อยู่ในโปรเจกต์ก่อนที่จะเริ่มต้นซ้อมกับทีม ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องขอบคุณยูเวนตุส เลือกไม่ยากเฟเดริโก้ เคียซ่าเผยเหตุจิ้มเสื้อเบอร์ สิบสี่ ลิเวอร์พูลดาวเตะทีมชาติอิตาลีเลือกสวมเสื้อหมายเลข สิบสี่ ของถิ่นแอนฟิลด์ด้วยซึ่งก่อนหน้านี้จอร์แดนเฮนเดอร์สันเคยสวมใส่ก่อนย้ายไปค้าแข้งในซาอุดิอาระเบียรวมทั้งอดีตดาวดังอย่างแยนโมบี้และชาบี้อลอนโซ ต่อกรณีดังกล่าวเคียซ่าเผยว่าเขาเลือกสวมเสื้อหมายเลขนี้ได้อย่างง่ายดาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันเป็นเบอร์เดียวกับที่เขาสวมใส่ในทีมชาติด้วย มันเป็นเบอร์ที่ผมใช้กับทีมชาติ มันเป็นการเลือกที่ง่ายดายเมื่อลิเวอร์พูลส่งวิดีโอมาให้ผม ตอนที่ผมยิงประตูให้กับทั้งฟิออเรนติน่าและยูเวนตุส และสุดท้ายผมเลือกเบอร์ สิบสี่ ผมบอกกับตัวเองว่าโอ้ มันเป็นพรหมลิขิต ดังนั้นผมจึงเลือกเบอร์ สิบสี่ขณะเดียวกันเอนริโก เคียซ่าพ่อของเฟเดริโกเคยยิงประตูให้ทีมชาติอิตาลีที่แอนฟิลด์มาแล้ว ในเกมยูโร หนึ่งเก้าเก้าหก นัดแพ้สหรัฐเช็ก สองต่อหนึ่ง ในรอบแบ่งกลุ่ม ขณะที่ตัวเขาเองได้แชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ พ่อไม่ได้บอกผมถึงประตูของเขาที่แอนฟิลด์ เพราะปกติถ้าเราคุยกันถึงฟุตบอลยูโร ท่านจะไม่อยากพูดถึงเพราะท่านบอกว่าผมได้แชมป์แต่ท่านไม่เคยได้ ท่านบอกกับผมว่าท่านยิงประตูได้มากกว่าผม และผมต้องตามท่านให้ทัน มันเป็นเรื่องที่เราคุยกัน พ่อของผมแฮปปี้ที่ผมย้ายมาที่ลิเวอร์พูลท่านบอกว่าไปเลย ทันทีที่ท่านได้ยินข่าวว่าลิเวอร์พูลสนใจผมท่านบอกว่านี่คือตัวเลือกที่ดีที่สุดในอาชีพของแก ขอพาลิเวอร์พูลกวาดแชมป์เปิดบทสัมภาษณ์เต็มเฟเดริโก เคียซ่าลิเวอร์พูลคว้าตัวเฟเดริโก เคียซ่าสตาร์ชาวอิตาเลียนมาร่วมทัพเรียบร้อยแล้ว ซึ่งถือเป็นแข้งรายที่สองที่หงแดงคว้ามาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ก่อนหน้านี้เดอะเรดคว้าตัวจอร์จี้มาบารัชวิลลี่ผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจียที่ซื้อมาจากบาเลนเซีย แต่ปล่อยให้เจ้าค้างคาวยืมใช้งานฤดูกาลนี้ ก่อนย้ายสู่ทีมแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า แน่นอนว่าการมาของเคียซ่าจะทำให้ขุมกำลังเชิงลึกของลิเวอร์พูลน่าสนใจมากขึ้น และทำให้อาร์เนอ สล็อตกุนซือชาวดัตช์มีออปชั่นที่หลากหลาย ในการจัดวางแท็กติกที่เหมาะสมกับโปรแกรมแน่นเอียดในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า เคียซ่าอายุเพียง ยี่สิบหก ปี แต่ถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีประสบการณ์ในลีกระดับสูง อย่างเกาโชซิดานและในระดับทีมชาติอิตาลี แน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้จะมีประโยชน์อย่างยิ่งกับลิเวอร์พูล มาทำความรู้จักกับดาวเตะชาวอิตาเลียน ซึ่งได้สวมเสื้อหมายเลข สิบสี่ ให้กับทัพหงส์แดง กับบทสัมภาษณ์เต็มของเขา หลังย้ายออกมาหาความท้าทายใหม่ในถิ่นแอนฟิลด์ แอล เอฟ ซี คำถามแรกคุณรู้สึกยังไงที่ตอนนี้ทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้ว และคุณได้เป็นนักเตะลิเวอร์พูลเรียบร้อย เคียซ่ามันเป็นวันที่ยอดเยี่ยมมากๆ ผมมีความสุขที่ได้เป็นนักเตะลิเวอร์พูล ตอนที่ริชาร์ดฮิวโทรมาหาผมและบอกว่าคุณอยากย้ายมาเล่นกับลิเวอร์พูลไหม และโค้ชก็โทรมาหาผม ผมตอบตกลงทันที ผมรู้จักประวัติศาสตร์ของสโมสรนี้ ผมรู้ว่ามันมีความหมายยังไงกับแฟนบอล ผมมีความสุขและแทบรอที่จะเริ่มต้นไม่ไหวแล้ว แอล เอฟ ซี ก็อย่างที่คุณบอกมันเกิดขึ้นเร็วมาก นี่เป็นการตัดสินใจที่ง่ายไหม เคียซ่ามันมีเหตุผลมากมาย เพราะผมรู้สึกได้ทันทีว่าผู้คนที่ผมพูดคุยด้วย มีความศรัทธาและเชื่อมั่นในตัวผม นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการ ดังนั้นมันยอดเยี่ยมจริงๆ ที่ได้ย้ายมาอยู่ที่นี่ มันเหมือนฝันเป็นจริงสำหรับผมที่ได้เล่นให้กับลิเวอร์พูลและได้เล่นในพรีเมียร์ลีก ซึ่งเป็นลีกที่ดีที่สุดในโลก แอล เอฟ ซี สองสาม วันที่ผ่านมาคุณครอบครัวของคุณ และภรรยาของคุณเป็นยังไงบ้าง เคียซ่า เราทุกคนมีความสุขมาก โชคดีจริงๆ ก็อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ มันเป็นการตัดสินใจที่ง่ายเพราะนี่คือลิเวอร์พูล เรารู้สึกสนุกกับทุกอย่าง ผมต้องพูดคุยกับครอบครัวของผม เพราะวันนี้มันยุ่งวุ่นวายจริงๆ แต่ผมมีความสุขที่สุด เพราะภรรยาของผมอยู่ที่นี่กับผม และเธอน่าเหลือเชื่อจริงๆ เพราะในที่ที่ผมพูดเกี่ยวกับลิเวอร์พูล เธอก็บอกว่าโอเค ฉันจะไปกับคุณ มันเป็นโอกาสที่แสนวิเศษสำหรับอาชีพของคุณและสำหรับครอบครัวของเรา แอล เอฟ ซี วันนี้มันยุ่งมากๆ ความประทับใจแรกของคุณนับตั้งแต่ที่ถึงลิเวอร์พูลและเดินทางมาที่ แอคซ่า Training Center และได้พบกับสตาฟบางคนคืออะไร เคียซ่า ผู้คนที่นี่น่าเหลือเชื่อมาก และผมรู้สึกได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี ผมต้องเข้ารับการทดสอบเยอะมาก แต่นั่นเป็นส่วนหนึ่งของงานผม และผมอยากพูด มีบางอย่างที่ค้างคาใจตอนที่ผมกำลังลงจากเครื่องบิน ผมมองเห็นแอนฟิลด์และทันทีที่ผมได้เห็นแอนฟิลด์อยู่ตรงหน้า ผมบอกกับภรรยาว่า เปิดเพลงหน่อยสิ เพลง You Will Never Walk Alone ผมอยากจะจินตนาการว่าตัวเองกำลังเล่นอยู่ที่นั่น และได้ยินเสียงตะโกนจากแฟนบอล มันรู้สึกสนุกจริงๆ แอล เอฟ ซี คุณรู้สึกยังไงเมื่อจินตนาการของคุณเป็นความจริงแล้ว เคียซ่า ผมรู้สึกตัวสั่นและเต็มไปด้วยอารมณ์ทั้งกับตัวผมและครอบครัว แอล เอฟ ซี คุณบอกว่าคุณมีโอกาสได้คุยกับอาร์เนอ สล็อตแล้ว มีอะไรบ้างที่เขาบอกกับคุณเกี่ยวกับการมาเล่นกับลิเวอร์พูล เคียซ่า เขาบอกผมเกี่ยวกับสไตล์การเล่นฟุตบอลของเขา สิ่งที่เขาต้องการจากผม สิ่งที่เขาอยากได้จากทีม ผมบอกกับเขาว่าผมจะมาช่วยทีมและคว้าแชมป์ให้ได้ ซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญมาก และมันเป็นสิ่งที่แฟนบอลลิเวอร์พูลต้องการที่สุด แอล เอฟ ซี แน่นอนว่าคุณจะได้อยู่ในทีมที่มีตัวเลือกในแนวรุกชั้นยอดมากมาย คุณตั้งตาคอยที่จะเล่นร่วมกับแนวรุกเหล่านั้น และต้องแข่งขันกับพวกเขาเพื่อแย่งตำแหน่งในทีมมากแค่ไหน เคียซ่า ผมรู้สึกลิเวอร์พูลมีความแข่งขันสูงมากในทุกๆบทบาท เพราะนี่คือสโมสรใหญ่ เป็นสโมสรชั้นยอด หนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลก ดังนั้นผมรู้ว่าผมจะย้ายมาที่นี่พร้อมกับการแข่งขันเยอะมากในตำแหน่งของผม เพราะผมต้องเจอกับนักเตะอย่างโมฮาเหม็ดซาลาห์ หลุยส์ ดิอาซ โคดี้กัคโป ดิโก้โชตา ดาร์วิน นูนเญซ ผมรู้ถึงความสามารถของพวกเขา แต่ผมรู้ว่าผมก็มีความสามารถเช่นกัน ดังนั้นผมอยู่ที่นี่เพื่อทุ่มเทฟอร์มที่ดีที่สุดของผม และทำผลงานให้ดีเยี่ยมเพื่อแฟนบอลด้วย แอล เอฟ ซี คุณสวมเสื้อหมายเลข สิบสี่ เบอร์นั้นมีความหมายสำหรับคุณหรือไม่ เคียซ่า ใช่มันมีความหมายจริงๆ มันเป็นหมายเลขที่ผมใส่เล่นให้กับทีมชาติ แต่มันเป็นเบอร์ที่เลือกได้ง่าย เพราะลิเวอร์พูลส่งวิดีโอมาให้ผม และช่วงท้ายของวิดีโอซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นผลงานในอาชีพของผม และจำนวนประตูที่ผมยิงให้กับฟิออเรนติน่าและยูเวนตุส เป็นตอนที่ผมสวมเสื้อเบอร์ สิบสี่ ผมพูดกับตัวเองว่า เฮ้ยนี่มันพรหมลิขิตชัดๆ นั่นทำให้ผมเลือกเบอร์ สิบสี่ แอล เอฟ ซี เอนริโก คุณพ่อของคุณเคยยิงประตูที่แอนฟิลด์ตอนเล่นให้อิตาลีในเกมพบสหรัฐเช็กในศึกยูโร เก้าสิบหก เคียซ่า ผมจำประตูนั้นได้ แต่ท่านไม่ได้บอกผมว่ายิงที่แอนฟิลด์เจ๋งไปเลย ท่านไม่ได้บอกผมเรื่องนี้ เพราะปกติแล้วตอนที่เราคุยกันเรื่องยูโร ท่านไม่ต้องการพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะผมบอกว่าผมเคยได้แชมป์ยูโรและท่านไม่เคยได้ ท่านบอกกับผมเรื่องประตูที่ท่านยิงและท่านยิงประตูเยอะกว่าผม นั่นคือสิ่งที่ผมต้องพยายามก้าวไปให้ทัดเทียมท่าน แต่ท่านไม่ได้พูดกับผมเรื่องนั้น ประตูที่ยิงในแอนฟิลด์ แอล เอฟ ซี มันดูแปลกๆไหมที่พ่อของคุณเคยยิงประตูที่แอนฟิลด์ เคียซ่า ใช่แปลกจริงๆ เพราะผมไม่เคยรู้ว่าประตูนั้นยิงที่แอนฟิลด์ เรามีภาพที่ท่านฉลองหลังจากยิงประตูนั้น แต่บอกตามตรงผมไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นที่แอนฟิลด์ ดังนั้นนี่เป็นความทรงจำที่สุดยอดสำหรับครอบครัวของผม และสำหรับคุณพ่อของผม ผมคิดว่าพ่อของผมคงมีความสุขที่ผมย้ายมาเล่นกับลิเวอร์พูล แอล เอฟ ซี ท่านบอกอะไรบ้างไหมเรื่องที่คุณย้ายทีม เคียซ่า ท่านบอกว่าไปเลย ทันทีที่ท่านได้ยินว่าลิเวอร์พูลท่านก็บอกว่าไปเลย มันเป็นการเลือกที่ดีสุดในอาชีพของลูก แอล เอฟ ซี การได้เห็นสิ่งที่คุณพ่อของคุณเคยทำได้ในแอนฟิลด์ มันทำให้คุณอยากทำแบบนั้นได้บ้างกับลิเวอร์พูลมากแค่ไหน เคียซ่า ใช่มันเป็นเรื่องที่ดีที่ยิงประตูในเกมเปิดตัวของผม แต่ผมอยู่ที่นี่เพื่อสนุกกับการเล่นฟุตบอลของผม ผมอยู่ที่นี่เพื่อคว้าแชมป์ ผมอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเพื่อนร่วมทีมและโค้ช และอย่างที่ผมพูดก่อนหน้านี้ ผมจะงัดฟอร์มที่ดีสุดของผมออกมา สุดท้ายนี้คุณมีข้อความอะไรที่จะมอบให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลซึ่งกำลังดูหรืออ่านบทสัมภาษณ์นี้ เคียซ่า ผมจะเห็นพวกคุณที่แอนฟิลด์และคุณจะไม่มีวันเดินเดียวดาย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ